สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับผมโอ๊ดเองฮะและน้อง
ขนมครับ
ในรายการ
SINGHPHANAKON on TV
ออทีวีครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ครับน้องขนม
ยี่สิบห้า สิงหาคมครับ
ยี่สิบห้า สิงหาคม เราสิงห์ท่าเรือเปิดแพสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทีม
ภูเก็ต เอฟ ซี ครับ
ใช่แล้ว ซึ่งผลนัดที่แล้วเป็นไงครับน้องขนม
รู้จักไหม
สิงห์ท่าเรือกับภูเก็ต เอฟ ซี เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
เหรอแล้ววันนี้
เลยมารับรู้ความเข้าใจ
น้องขนมคิดว่า สิงห์ท่าเรือ กับภูเก็ต เอฟ ซี ใครจะชนะครับ
เคยมาไหม
สิงห์ท่าเรือครับ
สิงห์ท่าเรือชนะ เอาสกอร์เท่าไหร่ดีครับ
สามประตูต่อหนึ่งครับ
สามหนึ่งเลยโอเค
เชื่อ
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องขนมจะทายสกอร์ถูกหรือเปล่า แต่ก่อนเกม ผมและน้องขนมจะพาเพื่อนๆ
ก็ลองดู
ไปดูบรรยากาศรอบๆสนามก่อนดีกว่าไหม
ถ้าได้รู้
ครับ
ว่า
นรกมีจริงไหม
เขาทำอะไรกันบ้าง ไปครับไป
มาให้เห็น กับสองตา ว่าทำสิ่งคลองเตยเป็นอย่างไร นี่คือนรกของทีมเยือน ทำสิ่งไม่ยอมสู้แค่ตาย ที่กัดพวกเราในตัวใคร ถ้าเรือไม่กลัวใครหน้าไหน ใครแพท สเตเดียม ความโหดเหี้ยมฝากทีมเยือนเอากลับไป นี่คือแพท สเตเดียม ยังยอดเยี่ยมเสียงเชียร์มีมากมายมีทีมไหน ทีมใด ยังคงไว้ยาวนานได้เพียงนี้ จะมีไหม ทีมใด สร้างชื่อไว้เป็นตำนานฟุตบอลไทย ก็เชียร์สิงห์เจ้าท่า มาเถิดมาตะโกนเชียร์ท่าเรือไทย เชียร์สิงห์เจ้าท่า มาเถิดมาสร้างนรกให้ทีมเยือน
ขอให้เล่นเต็มที่ นะ เล่นในบ้านต้องได้สามแต้มทุกที นะครับ
So it should be
ขอร้องนะ ครับ
three point for the home game.
เริ่มแบบคราวที่แล้วนะเริ่มต้นมาบุกเลย นะครับ
Just like last game, pressure all the time.
ขอร้องนะครับ ขอสามแต้มให้ผมนะ
Please, <laughs> I beg you for three points.
ครับขอนะครับ
ครับก็ไม่มีอะไรนะเมื่อกี้พี่พูดในห้องพักไปแล้วนะครับ อย่าประมาทนะครับสามแต้มสามแต้มเท่านั้นนะครับ โอเคโชคดีครับ
อ้าว เต็มที่นะแพ้ไม่ได้นะ
hundred percent you cannot lose for this game.
สู้เต็มที่ ครั้งสามครั้งนะ เดี๋ยวบิวกันมาเยอะแล้วนะทำงานหนักกันมาเยอะแล้วมาไกลแล้วนะเราถอยไม่ได้แล้วนะบอกคำเดียววันนี้คำเดียวภูเก็ตต้องคลานออกจากแพทสเตเดียมโอเค สามครั้งนะสามครั้ง
หนึ่งสองสาม
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอก แล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เพียงต้องการแค่ใครสักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย ในวันที่มันเหนื่อย ไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง ที่ฉันนั้นล้มลง แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
แล้วทำไมมีใครต่อใครมาคอยตัดสินเพียงเพราะว่ามันต่างบนเส้นทางที่ดูสับสนจะทำอะไรสุดท้ายก็โดนด่าแล้วทำไมมีใครต่อใครมาคอยตัดสินเพียงเพราะว่ามันต่างบนเส้นทางที่ดูสับสนจะทำอะไรสุดท้ายก็โดนด่า
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
ครับ สำหรับเกมวันนี้ก็จบกันไปสำหรับสิงห์ท่าเรือของเรา สัปดาห์หน้า เรามีคิวจะไปเยือน ระยอง เอฟ ซี สำหรับคนที่พลาดเกมในวันนี้ก็ไปติดตามชมในเพจSINGHPHANAKON ON TV ได้ ก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณสนามแพสเตเดียม สโมสรสิงห์ท่าเรือโดยคุณโบลิ่งและนักเตะทุกคนที่ทำให้พวกเรามีความสุข ผมขอลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน สวัสดีครับ SINGHPHANAKON ON TV โอเค
เย้
สวัสดีครับ